สวัสดีค่ะ อยู่กับ Waruta อีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ห้องใต้ดินห้องซักเสื้อผ้าค่ะ ก็ตั้งแต่เช้ามาก็นั่ง กินอาหารเช้าแล้วก็ ล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวให้ลูกกับสามีแล้วก็ ก็มานั่งเก็บเสื้อผ้าก่อนค่ะ ก็ชีวิตแต่ละวันก็มีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ Waruta ก็ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยนะคะเนี่ย ก็ ทำงานตลอดเลยค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สู้กันไปด้วยกันค่ะ ยิ่งช่วงนี้อะไรก็แย่ ยังไงก็อย่าท้อนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างมัน มันก็ ไม่ได้ง่าย ยังไงก็ต้องสู้กันค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เสื้อผ้านี้นะคะ Waruta ส่วนใหญ่จะไม่รีดนะคะ จะรีดเฉพาะ บางตัวที่ จำเป็น ส่วนความจำเป็นที่ออกไปข้างนอกนี่ก็คือแทบจะไม่มี ก็ส่วนใหญ่เวลาซักตากแล้วเราก็ จะพับ เก็บเลยค่ะ พับเก็บเลย ที่นี่เขาจะส่วนใหญ่จะไม่แขวนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแขวนเสื้อผ้าสำหรับพวกเสื้อโค้ทตัวใหญ่ๆ แต่เสื้อส่วนใหญ่ก็จะพับเก็บเข้าตู้ค่ะ ก็จะพับแยกกันนะคะ เสื้อผ้าประเภทไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ คือพับแบบง่ายๆแล้วก็ ง่ายๆค่ะ ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยาก เพราะว่าเสื้อผ้าถ้าเราเอามารีดนะคะ เราต้องเปลืองเวลา ค่าไฟด้วยค่ะ มันหลายเรื่องก็เลย เวลาก่อนที่เราจะตากเราก็สะบัดสะบัดให้เขาแบบ เรียบ แล้วก็ตอนที่นั่นเราก็ใช้มือลูบ นิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วค่ะ ก็คือไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยว Waruta ปรับกล้องนิดนึง ก็จะเป็นอะไรแบบ เรียบๆง่ายๆนะคะ ไม่ต้องอะไรมาก พับเก็บพับเก็บเข้าตู้เลยค่ะ วันนี้นะคะข้างนอกอากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เรามีสุขภาพดีอะไรก็ดีไปหมดเลยค่ะ เดินได้กินได้นอนได้ สุขภาพไม่ดีเราก็แย่ไปหมดเลยค่ะ ฉะนั้นสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญก็อยากให้ทุกคนดูแลกันนะคะ ห้องใต้ดินนั่นก็คือห้องที่อยู่ใต้ดินจริงๆค่ะ เป็นห้องที่ ก็ขุดดินออก แล้วก็มาก่อสร้างด้านล่าง แล้วก็เป็นห้องที่อยู่คนที่นี่ไว้เก็บไวน์เก็บของเป็นห้องซักเสื้อผ้า เป็นห้อง แล้วแต่ใครจะจัดสรรบางคนก็สามารถจัดสรรเป็นห้องปาร์ตี้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเรา ส่งเสียงดังๆ บางทีก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านมากนักสักเท่าไหร่ก็มี อะไรมาป้องกันการเก็บเสียงด้วย แล้วห้องใต้ดินที่นี่สิ่งที่ต้องควรระวังนั่นก็คือ น้ำไหลเข้าค่ะ เพราะว่า ห้องใต้ดินมันก็อยู่ ต่ำลงไปในดินนะคะ แล้วเวลา การที่จะ ระบบป้องกันยังไงไม่ให้น้ำไหลเข้าไป อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ มีหลายๆคนเขา มีห้องใต้ดินแต่ใช้ห้องใต้ดินไม่ได้เนื่องด้วยว่า น้ำไหลเวลาฝนตกน้ำไหลเข้าไปในห้องใต้ดินเต็มไปหมดเลยค่ะ อันนี้อันตรายมากๆเลยค่ะเนื่องด้วยว่าเมืองนอกเป็นเมืองชื้นเมืองหนาว ถ้าห้องใต้ดินเรามีความชื้นราก็จะขึ้น แล้วความเย็นมันก็จะสะท้อนขึ้นไปอยู่ข้างบน ก็จะทำให้ บ้านของเราเป็นรา ขึ้นเชื้อราตามจุดต่างๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอันตรายต่อ ระบบหายใจของเราค่ะ เพราะว่าเราหายใจเอาราเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้ก็จะทำให้เราป่วยได้ค่ะ ฉะนั้นเรื่องของระบบการ ป้องกันไม่ให้น้ำเข้ามาหรืออะไรพวกนี้คือเป็นเรื่องสำคัญมากๆ แล้วสำหรับบ้านที่เป็นบ้านรุ่นเก่านะคะ เมื่อสร้างเมื่อร้อยกว่าปี ตอนนั้นก็ระบบอะไรมันก็ยังไม่ ไม่ไม่ดีนะคะ ก็ ก็ก็จะมีน้ำไหลเข้ามาเยอะ หรือบางที่ก็สร้างบ้านที่ต่ำกว่า ถนนมันก็เลย ทำให้มี การ ป้องกันนี่ก็น้อยลงค่ะ ก็ยังไง Waruta ก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะ ชีวิตของเรา มันเป็นของเราค่ะ ไม่ได้เป็นของใครยังไง ก็วาดกันไปแล้วกันนะคะ อยากได้แบบไหนชีวิตเราก็เหมือนกระดาษแผ่นหนึ่งนะคะ เราอยากได้แบบไหนเราก็วาดไป แล้วก็เราก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าชีวิตใครก็ได้ด้วย เพราะแต่ละคนก็มีสิทธิส่วนตัวที่เขาจะต้องดูแลและรับผิดชอบตัวของเขาเองนะคะ ก็แต่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าชีวิตบางครั้งคนเรามันก็ไม่ได้ราบเรียบกันไปซะหมด บางครั้งก็ทุกข์บ้างสุขบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ขอเพียงอย่างเดียวนะคะว่าตอนทุกข์ก็อย่าทุกข์เยอะมากจนแบบประเภทว่า เอ่อ จนสุดท้ายต้อง ก็เรียกว่าหาทางดับชีวิตตัวเองอย่างนั้นอย่าทำนะคะ แล้วก็หรือไม่ตอนสุขก็อย่าสุขมากนะคะ เพราะว่ายิ่งเราสุขมากเท่าไหร่ ความทุกข์ที่จะมาหาเรามันก็จะมากขึ้นตามไปเท่านั้น เพราะว่าเวลาอะไรที่มันขึ้นสูง เวลาลงมันต่ำมา มันก็จะเร็ว แต่ถ้าเกิดเราพยายามขึ้นช้าๆ แล้วก็อยู่ด้วยความไม่ประมาท ทุกอย่างมันก็จะทำให้เราอยู่ได้ทุกสถานการณ์ สุขเราก็รู้ ทุกข์เราก็รู้ แค่นั้นเองค่ะ เรารู้ว่าสุขมาก็แค่รู้ว่าสุขมา แล้วก็เวลาทุกข์มาเราก็รู้ว่าแค่ทุกข์มา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่กับเราจีรังยั่งยืนนะคะ เพราะว่าอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงบอกนะคะว่าไม่มีอะไรแน่นอน ความไม่แน่นอนนั่นก็คือความไม่แน่นอน แล้วก็จงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทค่ะ เพราะว่าทุกวินาทีทุกย่างก้าวของเรามันมีหลุมมีบ่อมีขวากหนามมีทุกอย่างที่จะคอยสะดุดให้เราล้ม ที่จะทำให้เรานั่นได้ ฉะนั้นจงก้าวย่างด้วยความระมัดระวังค่ะ แล้วเราก็จะผ่านพ้นขวากหนามนั้นไปด้วยดีค่ะ Waruta ก็เพียงแค่มาเป็นกำลังใจจากผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่อยากให้กำลังใจกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนที่เข้ามาดูช่องของ Waruta in Germany หรือชีวิตเรียบง่าย by Waruta นะคะ เป็นแค่ผู้หญิงที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนในเมืองนอก มันเป็นแค่ธรรมดาที่ที่อยากจะบอกทุกๆคนว่าชีวิตคนเรามันมีความหมายมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนต่อสู้กันไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ Waruta ก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับ Waruta ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย